สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเกมเดินไวกำไรผู้ชม วันนี้นะครับ สาวน้อย ผู้มีฝีมือนะครับขอปะทะกับ หมากฮอสขั้นเทพ วันนี้สู้กับ อาจารย์วินนะครับหรือเซียนสุชาติครับ กระดานที่หนึ่งว่าเลยนะครับเกมเดินไว วันนี้เก็ดกระดานครับเก็ดกระดานเดินไวๆกำไรผู้ชมนะครับได้ฟังได้ชมเยอะๆนะครับ เกมไวๆอย่างนี้ ไม่มีใครเหมือน อาจารย์สุชาติหรอกครับ อาจารย์วิน ไวจริงๆครับ คิดไม่ออกคิดไม่ทันนี่โดนอาจารย์เล่นงานหมดนะครับ ต้องไวๆเหมือนกัน กระดานที่หนึ่งนี้ เซียนสุชาติ พลาดแล้วครับ พลาดแล้ว ก็ สาวน้อยคงจะ กำชัยชนะได้นะครับ จำเป็นต้องออกมานะครับ ให้กินฟรีอีก ให้กินฟรีหนึ่งตัว กินฟรีไปแล้วนะครับ ก็ กระดานนี้สาวน้อยขึ้นนำ 1-0 ครับ มาเป็นกระดานที่สอง กระดานที่สองเลยนะครับ กระดานที่สองจะเป็นอย่างไรนะครับ เดินไวๆหายใจไม่ทัน ผู้ชมก็ต้อง จ้องจับตาดูแล้วนะครับ เนี่ยไปแล้วนะครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว ไปแล้วนะครับกระดานที่สองนี้เป็นยังไงครับหมากสูสีกัน ครับ โอ้โห หมากนี้สูสีกันนะครับ เกมสูสีกัน ก็ต้องกินนะครับ กิน ต่างคนต่างกินก็ นะครับเหลือหมากเท่ากันฮอตเท่ากัน เกมนี้ ทำไหมครับ สาวน้อย เป็นยังไงครับ โอ้โหครับ ขึ้นกินแต่ว่าก็โดนกินคืนฟรีดีนะครับเสมอกันนะครับ กระดานที่3มาชมกระดานที่3จะเป็นอย่างไร กระดานที่2นั้นทำอะไรกันไม่ได้ครับ กระดานที่3สาวน้อย ล่ะครับแลกกิน2สาวน้อยคงจะละเอียดมากขึ้นนะครับ โอ้ คราวนี้ อาจารย์บินพลาดท่าอีกแล้วครับ สาวน้อยเขาฮอตแล้ว เมื่อเขาฮอตแล้วตาม ลาวีกินฟรี ครับ อีก2ตัวก็ไปไหนไม่ได้แล้วครับ โดนกินฟรีอีกหนึ่ง โอ้นะครับหมดแล้วครับ สาวน้อยขึ้นนำ 2-0 ครับ มาชมกระดานที่4ไวๆแล้วนะครับ พี่น้องจะได้ชมเยอะๆหลายกระดานใช้เวลาไม่นานนะครับ เวลา 11 นาทีเศษเท่านั้นเอง ไปแล้วครับ กระดานที่ ครับ ไปอีกแล้วครับไปอีกแล้ว ทำไงครับ กระดานนี้เป็นยังไง มันจะ มีโอกาสเสมอกันอีกกระดานนี้ครับ ดูสูสีกัน ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้าไปชมมาให้กำลังใจ มหาเก้ามาให้กำลังใจสาวน้อยนะครับแฟนคลับมหาเก้า ผู้มา บ่อยนะครับหลายครั้งหลายครา เข้ากินฟรี แต่ก็คงจะโดนกินฟรีคืน นะครับ ครับ ด่านนี้ก็คงจะ ดูก่อนครับมีโอกาส สาวน้อยมีโอกาสมากกว่า นี่ครับ สาวน้อยมีโอกาสชนะนะครับในกระดานนี้ นี่ครับ จบแล้วครับหมากฮอสขั้นเทพ เรียบร้อยต้องสังเวย ครับ <coughs> ครับ ก็ยอมสยบนะครับ สาวน้อยขึ้นนำ 3-0 ครับ มาชมกระดานที่ 5 นะครับ วันนี้เล่นกันยาวๆเกตกระดานครับ มากระดานที่ 5 เป็นอย่างไรครับ โอ้โห เป็นยังไงครับกระดานนี้ครับ ไปเลยครับ ยาวๆไปครับ กระดานที่ 5 นี้ โอ้โห มีโอกาสเสมอกันนะครับ กระดานนี้ ครับชมนะครับ ว่าจะเป็นยังไง จะลงท้ายยังไง โอ้ครับ ตัดบทกันง่ายๆครับ สาวน้อยก็แลก เพื่อหวังแค่เสมอในกระดานนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ เสมอกันครับ มาถึงกระดานที่ 6โอ้ครับ เล่นกันอย่าง ไม่ลืมหูลืมตานะครับ ไม่ลืมหูลืมตาเล่นกันอย่าง สุดๆเลยนะครับ ก็เดินตามเกมรูปเกมของหมากฮอสขั้นเทพ รูปแบบเดินไวๆนี่แหละครับ เดินไวๆ ถูกใจคนชมนะครับ ผู้ชมก็ได้กำไรได้ ชมเยอะๆนะครับ กระดานที่ 6 นี้ สาวน้อยได้เปรียบอีกแล้ว เข้ากิน นี่ครับ กินฟรี อีก2ตัวนั้นก็ผ่าน ไม่ได้ครับ ผ่านเส้นกลางนี้ไม่ได้แน่นอน นะครับ เรียบร้อยแล้วครับกระดานนี้ ขึ้นนำ 4-0 ครับ กระดานที่ 7 ด่านสุดท้าย โอ้โห ขึ้นนำแล้ว 4-0 คือเสมอแล้ว 2 กระดานแล้วนะครับ เสมอ 2 กระดาน ชนะมา 4 มาชมกระดานที่ 7 เป็นอย่างไร ครับ ยาวไปแล้วครับยาวไปยาวไป สาวน้อย มุ่งหน้าเข้าฮอต ครับ เขากินฟรี เรียบร้อยครับ ครับ กินฟรี กินฟรีอีก ครับ สาวน้อยก็คงจะเป็นฝ่ายกำชัยชนะได้อีกกระดานนะครับ ชมกันให้จบไปแล้วกัน โอ้โห เหลือฮอตตัวเดียวมาฮอตกันเทพนะครับ อาจารย์บินเหลือฮอตตัวเดียว ทำอะไรได้ไหมดูฝีมือ คงไม่ได้หรอกครับ มีโอกาสถูกจับแพ้แล้วนะครับกระดานนี้ ครับเรียบร้อยครับจบเกมสาวน้อยชนะ 5-0 ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ